โอ้โหไม่นิ่งครับเออดอกนี้สวยงามพันห้าครับผมเจช่องสองโอ้โหสวยดอกนี้พันเต็มหน้าโอ้โหสวยจัด เอาต่อเปี้ยงต่ออีกห้าพันโอ้โหฝาช่องแรกมีไหมอือแดงโอ้โหสวยสองพันสี่ คำเตือนวิดีโอนี้ทำมาเพื่อความสนุกเท่านั้นอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำควรใช้วิจารณญาณในการรับชมใครอยากชมไปเรียกพ่อแม่มาไป สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาวินศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับวันนี้เรามาพบกับสาวถ้ำนะครับ The Game Method ของค่าย พี จี นั่นเองนะครับอย่างเดิมครับเช่นเดิมครับตามคอนเซปต์ของช่องเราครับคือกระสุน หนึ่งพัน บาท อ่ะ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดการทำคลิปของทางช่องมาวินเรานะครับกิจกรรมเรามีบ่อยนะครับแจกกิจกรรมฟรีอย่าลืมติดตามกันได้เลยวันนี้ผมมาเริ่มที่ bet สี่สิบ บาทด้วย auto ห้าสิบทีแบบระบบเทอร์โบครับผมไปครับ สาวถ้าแบบเทอร์โบวันนี้ ถือว่ากำลังแตกดีนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมแนะนำเกมไหนเนี่ยคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ คนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ๆนะครับเพื่อนๆสมาชิกท่านใดอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับกิจกรรมของทางช่องมาวินเรานี่มีเยอะนะครับ มาพูดแล้วมันเริ่มมันเลยโอ้โหเริ่มไปหลายทีแล้วนะโอ้โห auto เราไม่ค่อยได้ทำงานเท่าไหร่ ไปไปต่อไปต่อเทอร์โบแบบรัวๆครับไม่ต้องหายใจหายคอไปเลย วันนี้มาเหมือนรีบครับผมมาเหมือนมันรีบๆครับ <laughs> เทอร์โบไปเลยอืมไป ว่าไงอืมยังนิ่งยังนิ่งอืม โอ้โหนิ่งครับเทอร์โบเราไม่ค่อยทำงานครับ ยังไงครับมีหมดครับมีหมดมีหมดครับหมดครับหมดครับสงสัยวันนี้จะเจ๊งครับผม สงสัยวันนี้จะเจ๊งครับ เอ้าอย่างได้อยู่เคช่องสามมาหน่อยโอ้โหวินต่อสวยงามครับต่อชีวิต ไม่ไปง่ายๆครับไม่ไปง่ายๆครับโถ เหมือนรีบแบบวันนี้ผมเหมือนรีบอะ โอ้โห ดูแล้ววันนี้จะแบบ ไม่ค่อยฮอตครับผม ไปต่อไปต่อ เจช่องแรกต่อชีวิตหน่อยสวยงาม อืมเอ้าได้ไว้ต่อที่เคปึ้งสวยงามแล้วดอกนี้ โอ้โห สวยงาม โอ้โห โอ้โหใครว่าจะไปง่ายครับไม่ไปง่ายๆอยู่แล้วครับ โอ้สวยงามพระรามแปด อือขอแห้งครับผมต่อต่อเลย โอ้โห โอ้โหสวยงาม โอ้ auto ห้าสิบทีแรกครับ โอ้ยยังไม่ค่อยขาดทุนเท่าไหร่ ต่อต่อไปเรื่อยสวยงามโอ้โห เออ สวยงามครับ ไปต่อต่อไหมต่อไหมอือหือ อืม โอ้โหไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเพิ่มเป็น bet หนึ่งร้อยไปเลยดีกว่าผมอะไม่ไหวแล้วเมียเรียกแล้ว บอกว่าเมนมาเลยผมรีบไปเลยวันนี้ผมรีบทำคลิปแบบไปไวดีกว่าไปก่อนละเมียบอกเมนหายได้ไม่ได้แล้วไปเลย หมดหมดครับผมหมดครับผมโอ้โห อือหือเอ้ยเอ้ยใครว่าหมดโอ้โหดอกนี้สวยงามต่อชีวิตเจช่องแรกไหมอือโอ้โหสวยงามครับ เหมือนรีบอะครับ เมียบอกเมนมาเนี่ยแบบเมนหายเนี่ยเรียบร้อยเลยผมรีบๆไปเลย ต่อเลยโอ้โหสวยงามมาก โอ้โห โอ้สวยจริงๆหมดหมดไหมครับ หมดไหมครับ ไม่ไม่ยังไม่หมดนะครับสองที่สุดท้าย ปึ้งอะไร ที่สุดท้ายปึ๊กเฮ้ยสวยงาม scatter หกตัว โอ้ โอ้สุดยอดดอกนี้เข้ามาได้ยังไงเนี่ย จะหมดอยู่แล้ว โอ้โห เหมือนรีบอะผมเหมือนรีบอะ เมียบอกว่าเมนหายแล้วนะนี่ผมรีบเลยครับดอกนี้ไปต่อครับ มีทุนให้ผมแล้วคราวนี้ โอ้โหนิ่ง หกสี่ที่แรกได้แล้วครับมาละ อือ น้ำลายแห้งเลยครับโอ้โหตองเครสวยงามพระรามแปด มา คูณอยู่ที่หกหกนะครับตอนนี้ แต่อีกเจ็ด free spin เปี้ยงเข้าไปเฮ้ยเจช่องสองหน่อยไหมไม่มาครับ ต่อครับ อือหือเขียว โอ้โหเครสองพันสี่ต่อชีวิตสวยงาม โอ้โหถือว่าคุ้มครับผม แหม จะหมดอยู่แล้วเมื่อกี้ต่อชีวิตผมขึ้นมาได้อะดูซะนั่นน่ะ โอ้สวยงามครับคูณสิบสองครับมีต่อไหมอือดอกนี้อีกพันหกโอ้โหสวยงาม โอ้ยนึกว่าจะเป็นเคแต่เป็นมุ้ยช่องแรกหน่อยไม่ได้นะครับ โอ้โหแดงมาดีจัดแต่ช่องแรกขาด โอ้โหนิ่งไปแล้วครับ จบที่คูณสิบสี่ไหม โอ้โหอีกสักทีได้ไหม เออโอ้ยเจ็ดร้อยเคต่อยสวยงามอีกสามร้อยครับผมเจช่องสองโอ้โหไม่มาครับ โอ้โหสวยงามครับไม้นี้ โอ้โห จะหมดอยู่แล้วเมื่อกี้เหลือแค่หนึ่งร้อยครับโอ้โหได้กระสุนมาเพิ่มอีกหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบบาทโอ้โหอย่างนี้สวยงามครับ สวยงามเพิ่มเป็น bet สองร้อยเลยรีบครับผมรีบ เรียกผมจังเลยนะโอ้โหบอกรอแป๊บรอแป๊บไม่ได้เลย อืมต่อเลยครับอย่างเงี้ยรีบครับรีบครับ วันนี้มารีบวันนี้มารีบ ว่าไงต่อโอ้โห เรียกจังเลยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่คุณเอ้ยบักห้าเนี่ย bet สองร้อยแล้วผมเริ่มเลยแบบผมรีบแล้วเอิร์ธมาเอ้ยเอ้ยอะไรอะโหลเน็ตโอ้โหเอาเดี๋ยวดู scatter ครับมาไม่มามาไม่มา มาไม่มาครับผมมามาไม่มาอือไม่มาครับ อือหือ เทอร์โบว่าไงนิ่ง ไม่เอาไม่นิ่งครับผม โอ้โหนิ่งไปเลยอ่ะ โอ้โหไม่นิ่งครับเออดอกนี้สวยงามพันห้าครับผมเจช่องสองโอ้โหสวยดอกนี้พันเต็มหน้าโอ้โหสวยจัด ต้องต่อเปี้ยงต่ออีกห้าพันโอ้โหฝาช่องแรกมีไหมอือแดงโอ้โหสวยสองพันสี่ โอ้โหต่ออือสวยหน้าเหลืองโอ้โหสวยอะดอกเนี้ย โอ้โหสวยงามครับหมื่นหมื่นสองโอ้แตกนอกไอ้ดอกหมื่นสองสวยงามโอ้ยอย่างนี้พอแล้วพอแล้วถอยแล้วผมถอยแล้วถือว่าพอแล้วคือเมียเรียกเรียกด้วยแล้วแบบอืมหมดแล้วขึ้นเลย พอพอครับวันนี้พอเลยถอยหนีเลยหนีเลย โอ้โหกระสุนหนึ่งพันนะครับบวกหมื่นกว่าพอครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งในด้วยนะครับใครอยากให้ผมแนะนำเกมไหนขึ้นมาคอมเมนต์กันได้เลยครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย